น้ำแกงสีสันสวยงามนะ ง่ายๆเลยนะเพื่อนๆไม่ได้ยุ่งยากอะไรเลย สูตรยายหนูเนี่ยไปทำตามกันนะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ยายหนูพามาเข้าครัวนะ จริงๆอยากจะตื่นสาย แต่ว่าลุงชักแกทำอะไรแกไม่รู้ก้องแก้งก้องแก้งอยู่ตรงหน้าต่างห้องนอน ก็เลยจะต้องตื่น นะเหมือนแกรอเราด้วยนั่นแหละ เราก็ไม่ตื่นสักทีแกก็อยากจะทำงานของแกนะเนาะ สรุปแล้วก็คือพอเห็นเราตื่นเข้าห้องน้ำปุ๊บแกก็เริ่มปฏิบัติการงานของแกเลยคิดว่าเราเนี่ยเอ่อตื่นแล้วนะ จริงๆแล้วเราก็จะไปนอนต่อรู้สึกจะเก้าโมงกว่า ก็เลยเอ่อ ไปนั่งดูเอ่อหน้าคอม ดูนู่นดูนี่ตอบคอมเมนต์เพื่อนบ้างอะไรบ้าง แล้วก็คิดคอนเทนต์ว่าจะทำอะไรต่อไปดี พอดีนึกขึ้นได้ว่าเอาเนื้อออกมาจากตู้เย็นนะเอ่อจะทำมัสมั่นแล้วพริกแกงมันไม่มีพริกแกงมันไม่พอพริกมันจะต้องผสมกับพริกแกงแดงด้วยพริกแกงเผ็ดนะนะไม่พอก็เลย เปลี่ยนแผนไม่ทำแล้วพอมาตอนเนี้ย มันนึกขึ้นได้ว่าเออเราเอามาแกงเป็นเอ่ออยากจะแกงมัสมั่นแต่เราเอามาทำเป็นแกงกะหรี่ก็ได้นะเนื้อก็เลยเอ่อจะลงมือทำพอออกไปจะไปทำข้างนอก ลุงก็โป๊กปักโป๊กปักอีกนะแล้วก็เอ่อสเปรย์น้ำที่สวนหลังบ้านด้วยแล้ว เหมือนแกหันไอ้ไอ้ตัวสปริงเกิลอ่ะมันเข้ามาอีตรงหน้าต่างในครัวยายหนูเปียกหมด ก็เลยอ้าวเข้ามาทำข้างในทีนี้ทำข้างในเนี่ยแกงมันจะมีกลิ่นฉุนใช่ไหมเราก็ต้องเปิดฮูด ก็อย่างที่เพื่อนๆได้ยินนี่แหละปิดก็ไม่ได้นะถ้าปิดก็ต้องไม่ทำวิดีโอ เนี่ยมันคืออุปสรรคในการทำกับข้าวของยายหนูเลยนะที่ไม่อยากจะทำก็เพราะเรื่องนี้ ก็มีเนื้อนะประมาณสักหนึ่งกิโล นะแล้วก็พริกแกง พริกแกงกับกะทิยายหนูก็จะเอาลงไปผัดก่อนให้มันแตกมันแบบนี้นะ ใช้ไฟอ่อนๆผัดไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะแตกมันแล้วมันจะมีกลิ่นหอม เอ่อเราถึงจะใส่เนื้อลงไปถ้ามันยังไม่แตกมันเป็นน้ำมันนะถ้ามันยังไม่แตกมันแบบนี้นะ แล้วเราเอาเนื้อใส่ลงไปเนี่ย พอเราเติมกะทิลงไปมันก็จะกลายเป็นแกงขาวๆนะมันจะไม่ออกเป็นสีเหลืองออกมา พอใส่เนื้อลงไปเสร็จก็ ยายหนูก็จะใส่มันฝรั่งลงไปเลยนะ แล้วก็จะเคี่ยวไฟอ่อนๆไปสักประมาณสองชั่วโมง แต่เรายังไม่เติมอะไรทั้งสิ้นแกงกะหรี่เนี่ยเราจะเติมแค่ตัดน้ำตาลนิดนึงกับตัดเกลือเท่านั้นเองนะ รสชาตินี่ก็แล้วแต่เพื่อนๆนะชิมเอาตามใจชอบตามที่ตัวเองชอบ บางคนเขาไม่ตัดน้ำตาลนะแต่ บางคนก็ตัดน้ำตาลแล้วแต่เนาะ น้ำนี่เราจะใส่ไปคลุกคลิกนะจะไม่ใส่เยอะเดี๋ยวยายหนูจะยกเอาออกไปตั้งเตาข้างหลังบ้านเพราะว่ากลิ่นมันแรงมาก พริกแกงยายหนูก็ใช้ของแม่พลอยนะ ซึ่งมันเป็นยี่ห้อเดียวในอเมริกาในเมืองที่ยายหนูอยู่ น้ำก็เริ่มออกมาแล้วนะเพื่อนๆมันเป็นน้ำจากเนื้อนะ น้ำจากเนื้อเริ่มออกมายายหนูก็จะเคี่ยวไฟอ่อนๆแบบนี้ไปเรื่อยๆรสชาตินี่พริกแกงเค็มมากนะ เอ่อก็เข้มข้นอยู่ยายหนูก็ตัดน้ำตาลไปอีกสองช้อน เพื่อให้รสมันกลมกล่อมขึ้นนะแล้วก็มันก็ยังเข้มข้นอยู่ แต่เดี๋ยวเราจะเอากะทิเติมในตอนหลังนะตอนที่มันเปื่อยเสร็จเรียบร้อยแล้ว สีเริ่มออกแล้วนะคะ น้ำเริ่มงวดแล้วเดี๋ยวจะมาชิมว่ามันเปื่อยหรือยังนะ เราค่อยเติมกะทิ ถึงขั้นตอนนี้ยายหนูจะเติมกะทิแล้วนะ ก็กะทิตอนแรกใช้ไปครึ่งกระป๋องเนาะมันมีเหลือเศษอยู่ และอันนี้จะเป็นกะทิที่เราเอาไว้ใช้เติมหลังจากที่แกงเสร็จเพื่อให้ น้ำซอสเนี่ยหรือรสชาติของมันเนี่ยนุ่มละมุนนะ ถ้าเราใส่ไปก่อนกะทิแรกๆใส่ไปก่อนความแตกมันของกะทิมันจะเยอะมันจะเป็นน้ำมันเยอะมากกว่านี้ เห็นไหมคะ สีมัน สีมันจะนวลสวย สีนวลสวยเลย เดี๋ยวหนูใส่ครึ่งกระป๋องก่อนนะแล้วเดี๋ยวมาชิมดู ถ้าเราใส่เยอะมันก็จะเลี่ยนเกินไป น้ำซอสมันเนี่ยนะน้ำแกงเนี่ยคลุกข้าวอร่อยมาก ไม่ต้องเติมเกลือเลยนะเพื่อนๆเพราะพริกแกงเขาเค็ม ยายหนูว่าโอเคแล้วนะอยากจะเติมอีกสักนิดนึงก็ ไม่เอาดีกว่าไม่เติมดีกว่า แค่นี้ เดี๋ยวกะทิอันนี้เก็บเอาไว้ทำกับข้าวอย่างอื่น สีสันออกมาโอเคเลยไหม เห็นไหม เสร็จแล้วนะคะแกง กะหรี่เนื้อนะใส่มันฝรั่งยายหนูไม่มีหอมหัวใหญ่ วันนี้เลยไม่ได้ใส่หอมหัวใหญ่นะ ดูน้ำแกงสีสันสวยงามนะ ง่ายๆเลยนะเพื่อนๆไม่ได้ยุ่งยากอะไรเลยสูตรยายหนูเนี่ยไปทำตามกันนะคะ รับรองว่าอร่อยแน่นะคลุกกับข้าวร้อนๆ